กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเทืองก็จะพาท่านผู้ชมมาดูเป็นภาพบรรยากาศทางเข้าไปหาปู่เจ๊กนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างป้าฝนเองก็ได้ชวนพ่อเทืองว่าลองมาดูที่ศาลปู่เจ๊กลองดูเผื่อว่าจะมีใครไปทำอะไรให้ท่าน ก็อีกอย่างก็จะเอารถแมคโครครับผม รถแมคโครเป็นของเล่นอย่างที่ปู่เจ๊ก ได้ไปลงร่างของปู่388เมื่อคืนนี้ ตามที่คุณลุงพูดให้ฟังครับผมบอกว่าให้เอารถแมคโครไปให้น้องเพชร วันนี้พ่อเทืองก็เลยจัดซื้อให้คันหนึ่งครับแมคโคร ก็นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศทางลงส่วนมากท่านผู้ชมก็จะเห็นแต่เป็นช่วงกลางคืนเนาะ จะเห็นเป็นช่วงกลางคืนครับ แต่วันนี้พ่อเทืองให้ดูเป็นภาพบรรยากาศช่วงกลางวันครับ โมเมนว่ามาขอโชคขอลาภมื้อนี้อาจจะมาเอารถมาถวายแต่ว่าก็จะไปเบิ่งครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูที่ผลไม้นะครับถ้ายังมีเหลืออยู่ จะพาท่านผู้ชมดูที่ผลไม้ ว่าจะมองเห็นโชคลาภอีกหรือเปล่าหรือว่าปู่เจ๊กให้แล้วก็จะเป็นแค่464แล้วก็50แค่นี้เองก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไป โอ้จะเป็นห่วย นี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ลงไปด้านนี้ก็จะเป็นห่วยครับที่มีน้ำไหลลงน้ำจะไหลลงไปจากสีนะครับท่านผู้ชมไหลลง
เอา
ทางนี้ครับ
มา น้ำฝนจัง
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม
แมคโครนะคะ
นี่ครับ ถ้าเรามาช่วงกลางคืนจะมีได้ยินเสียงน้ำตกครับผมนี่ครับมาดูกันจะๆเลยช่วงกลางวันครับผม นี่ครับน้ำตกจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นฝายน้ำล้น เป็นฝายน้ำล้นนะครับท่านผู้ชม ให้ดูภาพบรรยากาศตอนกลางวัน อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเพราะว่าพ่อเทืองจะไม่ค่อยได้เดินทางมาช่วงกลางวันครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆพาไปดูชัดๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับบริเวณของศาลปู่เจ๊กนะครับจะอยู่ ด้านนี้นี่อยู่ตรงนี้ ตรงไหนนะ ตรงไหนเนาะมองดูอย่างนี้มองไม่รู้เรื่องครับต้องขึ้นไปข้างบนก่อน มองตรงนี้ไม่รู้เรื่องครับแต่นี่จะเป็นลำห้วย ที่ เวลาพ่อเทืองเดินทางมาขอโชคลาภกับปู่เจ๊กตอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงน้ำตกก็เป็นน้ำจากฝายน้ำล้นแห่งนี้แหละครับ ไปครับไปดูที่ศาลปู่เจ๊กครับเผื่อเราจะได้โชคได้ลาภบ้างดูจากผลไม้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ผลไม้นะครับท่านผู้ชม จะอยู่ข้างห้วยครับด้านนี้ก็จะเป็นห้วย เห็นบ่ครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นห้วย ยังมองเห็นน้ำอยู่ครับนี่เป็นลำห้วยขึ้นไปนี่ครับฟ้ายางป้ายางเนี่ยอยู่อีกฟากหนึงครับท่านผู้ชม นี่ครับถึงแล้วครับศาลปู่เจ๊กนะครับท่านผู้ชม
ไม่แค่ผา ไปเสือปู
เปื้อนเบิดปู ฝนตก
นี่ครับเบิ่งชัดๆเลยช่วงกลางวันครับผม โอ้ยผลไม้กะอันนี้บ่ได้เนาะคือว่าละปู่เพิ่น กะ กินเรียบร้อยแล้วครับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานกะมาเอาออกครับผม ส่วนมากท่านผู้ชมจะเห็นแต่เป็นช่วงกลางคืนครับก็จะเป็นมืดๆครับเห็นบ่จะเป็นต้นไส้เนาะต้นไส้ใหญ่ครับท่านผู้ชม ต้นไส้ใหญ่ครับ แม่นี่เห็นบ่ตรงนี้ก็จะเป็นงาด้วยครับท่านผู้ชมนี่เป็นงาที่ติดกันกับอยู่ด้านข้างบนนั่นครับติดกันแล้วมันนี้ก็ย่อยลงมาครับย่อยลงมาย่อยลงมาตรงนี้นี่ก็คล้ายๆเป็นคือจังเป็นอีกลำต้นหนึ่งนี่นะครับท่านผู้ชมแต่ความเป็นจริงบ่แม่นครับจะเป็นงาที่ย้อยลงมา แล้วปักลงไปในพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง
ส้มโอส้มหยังนั่นบักนัดมึงเงินก็เมื่อโลด
เอาน้องไอ้ถือให้เนี่ย
อ่ะน้อง
น้องไอ้ถือให้พ่อน้ำเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะไปห้อยเสื้อผ้าให้ปู่ก่อน ให้ปู่เจ๊ก เดี๋ยวครับท่านผู้ชมพ่อเทืองขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
บ่เน่า
ให้น้องไอ้เป็นคนถือกล้องครับผมเพราะว่าพ่อเทืองได้ซื้อไม้แขวนผ้ามาเมื่อนั้นพ่อเทืองก็บ่ได้เตรียมมาอีหลีครับท่านผู้ชม
สิกินจ้ะนี่
นี่
นี่เอาเต้าพิมพ์
สมโอยังกินได้ได้สมโอนั่น เออบ่เน่าเลยบ่เออแน่นอนแน่นอนเนาะปู่กินยังเอาจงไว้ลูกให้หลานอยู่ตัวนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสังเกตแหน่สิกินก็ได้สังเกตเบิ่งแหน่ในหน่วยผลไม้นั่น สังเกตแหน่หามีโชคมีลาภ
โอ้
สังเกตเบิ่งแหน่
อยู่เบิ่งในหมากใหม่ผลไม้
บักสมโอจังซี่นี่ นี่เลข5นี่
นี่เลขห้า
เห็นบ่50อุ้ยอีหลีนี่
นี่ห้า
นี่น้องไอ้มาเบิ่งเลยนี่ น้องไอ้มาเบิ่งหน้าศูนย์เลยนี่บ่นี่ นี่เห็นไหมชัดเจนเลยนี่ เลขศูนย์ที่จะบ่ชัดเจนปานไหนแต่ว่าเลข5นี่ชัดเจนเห็นบ่ น้องไอ้ เห็นบ่เป็นตัวเดียวกันเลยครับท่านผู้ชม
ให้แม่ซีเบิ้งแม่ซีเบิ้ง
นี่เลขห้านี่เลขศูนย์
เออชัดเจน
นี่เลข5นี่เลข5นี่ มันจะวงกลมมาอย่างสินี่
นี่
นี่เลข5โอ้อันนี้เลขเออเลข5นี่เลขศูนย์บ่ผิด ครับ
อ้าวพอเที่ยงเป็นลูกของปู่อาเว้ากับอีเม
ครับผมสวัสดีครับ
ชัดเจนเลย
สวัสดีจ้า เดี๋ยวปู่เพิ่นพูดก่อนทางนี้แล้วเพราะว่าเพิ่นสิบอกภาษาอังกฤษเพิ่นตั้งใจฟังเอาเด้อ
ส่องดูเอานะคะ
ครับโอ้ โอ้ปู่
ว่าที่นี่
ที่ว่า
ปู่เพิ่นลงทั้งพุ่นแล้วว่าซั่น
เห็นแตกต่างจาก
เอออาฟังเพิ่นสิบอกภาษาอังกฤษตุ้มเจอจะบาใจเจเจบลาจะเอออาจจะอาจะอาจจะเจ เจเจเจตุ้มแต่ตัวบาเจเจเจ
โอ้
ช่วยจะไปตัวจะไปตัวตัวเจเจเจบาจะสบายเจ ตุ้มตุ้มเจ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 
อืม พอเที่ยงก็เป็นลูกหลานอยู่ครับ ปู่แต่ว่าพอเที่ยงกับฟังบ่ออกครับ เพราะว่าพอเที่ยงเป็นลูกหลานจริงอยู่ครับ
เพิ่นบอกว่า เจ๊เจ๊น่ะคือว่าโอ๊ยบอกออกยากอันที่เจ้าได้นั่นล่ะ
อืมครับผม
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
อ๋อถามปู่เบิ่งเนี่ยครับ มันเคลื่อนบ่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะมันก็บ่เคลื่อนดอกป้าว่าปู่ว่าตัวที่เฮาได้นี่ มันก็บ่เคลื่อนล่ะ
เดี๋ยว
กำลังสื่อสารกับปู่ผ่านโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
แล้วเพิ่นนั่งกำหนดเบิ่งแล้วเพิ่นสิซื้อออกมา เจ๊เจ๊ตุ้มตุ้มเจ๊เจ๊ไปแล้วเจ๊ไปเลยเจ๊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 เถียงก็ไปสลับเถียงก็ว่าจะเถียงเด้ เพิ่นบอกว่าเด็กนั่นพอเที่ยง
นี่นั่นพอเที่ยง นี่
แม่น
พอเที่ยงกันนี่แล้วครับ เห็นอยู่ในตัวบักกันนี่แหละครับ เห็นในตัวบัก อันอีหยังเกาะ มักทับทิม50ครับ
จำได้บ่มือแรกที่เพิ่นบอกเจ้าก่อนสิมาบวช
โอ้ โอ้ตัวนั้นบอกครับ โอ้ขนคิงลูกขนหัวลูก มันมีช่วงหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม พอเที่ยงจะบอกสู่ฟังครับแต่พอเที่ยงเขาได้เปิดเผยอยู่ใสครับ มันจะมีช่วงกลางๆที่ว่าก่อนปูจะลงประมาณจัก5 นาทีมั้ง ปูจะเข้าไปกระซิบปูบอกว่าให้ไปซื้อเอาตัวนี้จะเป็น234ครับท่านผู้ชม234ตัวนี้พ่อเทืองไม่เคยเปิดเผยที่ไหนครับ เป็นปู่เจ๊กกระซิบบอกพ่อเทืองวันนั้นที่ให้เรียกเข้าไปใกล้ๆแต่พ่อเทืองก็ไม่อยากพูดให้ใครฟัง เพราะว่าไม่ใช่อะไรก็อยากให้เป็น คิดว่าหน้าปู่จะให้เป็น46450แต่ว่าพ่อเทืองได้ยินจริงๆว่าเป็น234ที่ท่านกระซิบให้ว่าไปซื้อลอตเตอรี่เอา ครับ กับฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมคำว่าลอตเตอรี่ครับผม234ที่ปู่เพิ่นให้พ่อเทืองไปซื้อมือนั่นครับผม
ถามเพิ่นบ่แม่นตัวนี้หรือบ่ถามปู่ใหม่เบิ่ง
แม่นบ่ครับ สื่อสารแทนผมเนี่ยครับ
เจ๊เจ๊เจ๊จัวจ้าจ้าเจ๊เจ๊ แม่น มันอยู่ในหันล่ะเพิ่นบอกวางสิเจ้ามั่นใจตัวใดเอาตัวนั้นเลย
โอ้แต่ว่ามัน แต่ความมั่นใจพอเที่ยงมั่นใจ464ล่ะครับเพราะว่าได้บอก FC ไปได้หลายท่านล่ะครับผมแต่ว่า234นี่ปู่บอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่มันว่าจังซี่นะ
ลอตเตอรี่หมายถึงว่ามันสิเป็นหมุนหัวหมุนหางหมุนเอียงโอ้ก็บ่เข้าใจ
ครับแม่นอยู่
บอกว่าเพิ่นแจ้งหัวน่ะเพิ่นอยู่เนี่ยเพิ่นอยู่ได้ข่อยอยู่ทุ่งฮ้อนอยู่ได้ดูนี่
ครับผมแต่ว่าผมเห็นเมื่อกี้อยู่ อันลูกทับทิมครับผมเห็นเป็น50เมืองเกิงเลยครับชัดเจนแห้ง
ถามปู่เบิ่งมันตัวนี้บ่ เอาตัวนี้แหละก็พอเทื่อง
เพิ่นคือฮักกับเจ้าแท้
เพิ่นว่าพอเทื่องเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นครับผมเพราะว่าพอเทื่องก็มีเสื้อสายเป็นคนเวียดนามมันก็เป็นคล้ายๆทางเดียวกันกับปู่เพิ่นก็เลยว่าพอเทื่องนี่เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นจังซี่นะครับ
จักมื้อนึงก็สิได้ลงมาพ้อกันเนาะแต่ว่า เพิ่นเชื้อสายเก๊กเพราะว่าผู้เว้าอยู่นี่ก็บ่ได้เป็นเชื้อสายเก๊กแต่ว่าเพิ่นเป็นพ่อแม่กวนอิมลงมาเว้านำเพิ่นคุยกันเอง
ครับผม
แต่ว่าขึ้นลัดลัดขึ้นเลยว่าเอาสันดอกก็เลยว่าวุ่นกูก็เป็นจังซี่กูไปหอมกูก็เป็นจังซี่ ผู้ขาเลยวางสินะแต่ว่าเอาเจ้าว่าตัวใดก็ตัวนั้นล่ะเพราะว่ามั่นใจแล้วนี่มั่นใจ100%แล้วก็ว่ายิ้มแล้วยิ้มแบบ คนผู้งามเด้
ครับ
อาเก๊กนี่เพิ่นผู้งามแต่ว่าตัวข่อยน่ะบ่สามารถสิเอิ้นได้คือพวกเจ้าเด้ออันนี้เข้าใจ
ครับผมครับครับเข้าใจอยู่ครับ ครับผม
นั่นล่ะให้เข้าใจนี่เด้อเพราะว่าเจ้าไปสายเจ้าสินำโชคนำลาภพาลูกพาหลาน มีเงิน
ครับสาธุสาธุ
โชคลาภอยู่กับเจ้าตลอด
โอ้ยคนคิงลูกเลยเนาะอยากเอาไปสร้างวัดสร้างว่านี่แหละครับอยากซอยพระสององค์เพิ่นสร้างวัดสร้างว่าส่งสร้างสำนักสงฆ์ล่ะครับ ก็คันเป็นจังบุญจังศีล
ความจริงจะเว้าความเปิดเผยให้ฟังเพราะว่าได้โอกาสได้เว้าแล้วเพราะว่า ผู้ทั้งในเพิ่นก็จะให้เว้ากับเจ้านำเพิ่นว่าเจ้าน่ะจะดึงคนเข้าวัดมาจุดณ จุดนั้น
ใช่ก็ครับ
ไม่ใช่ คนอื่นบ่แม่นคนอื่นมีแต่มาหลอกลวงต้มตุ๋นบังคับพระเฉยๆเจ้านี่สิบ่ได้บังคับคือเจ้านี่ เฮ็ดด้วยใจจริงใจมีใจเมตตาสายน้ำอยู่นำเจ้า สายลมก็อยู่กับเจ้าคือว่าเจ้านี่สิสามารถเว้าออกไปปุ๊บนี่สิดึงคนเข้ามาในวัดณ ตรงจุดนั้นได้หมดทุกอย่าง
สาธุโอ้ยเป็นบุญของพ่อเทืองเนาะครับท่านผู้ชม ครับที่ปู่เพิ่นมองเห็น
บาดนี้เจ้าน่ะ สิบอกเรื่องอดีตเด้อบาดนี้เด้ออดีต 10 ชาติที่แล้วน่ะเคยเป็นพ่อพระอินทร์แต่ทำผิดกฎของสวรรค์ก็เลยลงมาใช้กรรมแต่สองชาติที่แล้วน่ะก็เลยมาเกิด มาเป็นปู่ มาเป็นลูกหลานของอาจิก
ครับผม
ไปไหนจะมีแต่คนชื่นชมไปไหนมีแต่คนห้อมล้อมเพราะว่า เราเปล่ง ที่บอกภาษาย้วนอยู่เนี่ย คือว่าเขาเปล่งประกายออกมาคนอื่นเห็นเขาสิหอมหอมแบบว่ากินแปลกๆของเขาดอก
ครับโอ้ยพ่อเทือง
ชนะบอกกันอย่างนี้เจ้าก็มีความรู้สึกแบบนั้นเลย
แต่เว้าตามตรงเนาะตามที่พ่อเทืองเดินทางไปไสกับพ่อเทืองเคยเว้าอีหลีครับ ไปไสกับพ่อแต่กัลยาณมิตรที่ดีเนาะน้องไงเนาะยังเดินทางไปอุดรขอนแก่นหรือว่าไปกาฬสินธุ์จังซี่กะ มิตรสหายเพื่อนทั้งผุ่นกะต้อนรับดีดีมีแต่คน ไปหากะเขาเจ้าบ่รังเกียจนะครับ
คือว่าบุญเก่าของเรา มาทางด้านวาจาแล้วก็จิตใจแล้วก็ร่างกายของเรา มันจะเปล่งประกายเป็น แสงธรรม แล้วก็เป็นกายทิพย์ของเราอีกชนิดหนึ่งคือว่าคนปัจจุบันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้
มันสูง
แต่ เทพองค์นี้น่ะองค์ที่คุยกับเจ้าเนี่ยนะมองเห็นหมด
แม่นดีล่ะ ตัวนี้เลย
ว่าเจ้าคือใคร
ครับ
ไปไหน มีแต่คนจะถามหาคนจะรักแล้วก็คนก็จะคิดถึงอยู่ตลอดเวลาว่า
ตัวนี้ให้เพิ่น เอาเอง
เจ้าเนี่ยเป็นคนมีอัธยาศัยดีที่สุดแล้วก็น่าคบน่านับถืออยู่ตลอดเวลา ใครอยู่ใกล้ก็มีความรักใครอยู่ใกล้ก็มีความอบอุ่นอยู่ตลอด
ครับผม
เกิดลงมาเว้าเพิ่นอยากเว้าแฮงหลายเว้ากับเจ้า
โอ้สาธุครับผมก็สื่อสารบ่เป็นเนาะ ผมก็ได้ยินจากนี่ก็โอ้ดีใจหลายครับผมดีใจหลาย มีกำลังใจที่จะเฮ็ดจะสร้าง ซอยพระ
สร้างแท้เจ้านั่นล่ะสิเป็นองค์ใหญ่กว่าหมู่สิเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่สิเป็นประธานที่ได้สร้าง เพราะว่าข้อยสัมผัสไปเดี๋ยวนี้คือว่ามันดีใจแบบว่ามัน ตอนนี้เป็นก็ว่าหนีจากข่อยนี่วนๆๆข่อยนี่ ก็คือว่า หน่วยนักหน่วยน้ำมันสิมาเรื่องแบบนี้
ครับ
ก็เรียกตัวลูกพระสององค์มันอยู่แต่ว่าเฮ็ดจังไดเพราะว่าก็คือว่าเฮ็ดจังไดสิปกป้องในจุดตรงจุดออกนี้แม้กระทั่งเจ้ากระดูกเขาก็ยังเคลียร์ออกมา เขาจะเอาแต่ผลประโยชน์แก่โตเขามากที่สุดเดี๋ยวเนี้
โอ้โทษโทษ โทษด้วยลุงปวดขา ผมบ่ว่าดอกครับก็
เฮาบ่ต้องไปนั่นล่ะเฮาก็บ่ต้องไปสนใจเขาดอก
ถึงว่า
ของเฮามันสิมาโดยที่ว่าเฮาบ่ได้ไปเรียกร้อง คือว่าเทวดาทุกคนทุกแห่งนี่เพิ่นสิเบิ่งเจ้าตลอดเพราะว่า เทวดาและพระอินทร์ชาติอดีตเคยเป็นพระอินทร์น่ะเขาจะนำปกป้องเจ้าตลอดเลย
โอ้ยสาธุเนาะ
เพิ่นสิให้เจ้าเจ้าไปกราบที่ไสเจ้าไปเว้านี่ไสเจ้าสิได้เป็นของเจ้ามาเอง เลยสิปุ๊บเพิ่นก็พร้อมนี่ สิให้ปั๊บ ประมาณนี้เลยเพราะว่า ของเราทำบุญมาดีเพียงแต่เราทำผิดกฎของสวรรค์เพียงเล็กน้อยส่วนน่ะแค่นั้นเองที่ว่าเพิ่นจะให้ลงมา
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงมานานดอกเพิ่นก็สิเอาขึ้นไปที่เก่าขึ้นถึงเราสิตายในชาตินี้หรือว่าภพนี้น่ะชาติเนี่ยชาติปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ใช้กรรมแค่เล็กน้อยแล้วกลับไปเป็นพระอินทร์เหมือนเดิม
โอ้สาธุเนาะ
คุณกิ้งลูกบ่
คนขิงขคนเหี่ยวหัวลูกเลยครับสบุตร <laughs> คนหัวลูกเลย
ลูกหลานมาหา
ก็นั่นล่ะก็เป็นแบบนั้นล่ะเมีย
ถามแต่ปู่
เมียนี่ก็คือ
เก่าบ่
คือนางฟ้าที่คอยปรนนิบัติตลอดลงมาเกิด นำกัน
ครับ
ที่บ่เคยขัดใจกันพร้อม
อืม
ว่าก็ว่านำกันว่าหยังก็ว่านำกันบ่เคยว่าข่อยเว้าอันนี้เจ้าเว้าอันนั้นบ่เคยว่า
ครับ
สิค่อยตามกันไปตลอด
อืม
ต้องแต่ว่า <laughs> เบิ่งชาติอดีตเจ้าจะนั่งเบิ่งจ้องเบิ่ง <laughs> เทพกับพระอินทร์บอกกัน
ครับ
ชาติอดีตนะแต่ว่าปัจจุบันเพราะว่าสองชาติที่แล้ว พ่อเนี่ยก็ใส่กรรม ผู้ขาก็ลงมาใส่กรรมจังซี่แหมมันก็มันก็เลย
ครับ
โคจรมาพบกันเพราะว่าโลกนำมนุษย์ เฮาเนี่ยก็สิ ถึง สิจบแล้วนะเพราะว่าเทพทุกองค์ คือว่าร่างทรงทุกองค์เนี่ยทุกคนเนี่ยจะขึ้นมา แล้วแต่ใครจะอยู่ภูมิตรงไหน สวรรค์ตรงไหนสวรรค์ชั้นใดประมาณนี้นะแต่ว่าโอ้คันบอกจังซี่ล่ะมันบอกบ่ได้มันตื้นตันใจ
ครับ
นั่นแหละเพราะว่า เนี่ยอาจิตก็นั่งฟังเด้อาจิตนั่งฟังแล้วก็กุมารก็นั่งฟัง แต่ว่านั่งฟังแบบว่าสำรวมเลยตอนนี้ คือว่าเขาเอาของสูงมาเว้ากันแล้วว่าเขาเอาของปานกลางมาเว้ากัน สำรวมสำรวมทุกอย่างจนมาให้ก็คือให้
ครับ
จำไว้เด้อจะเป็นคนพา ญาติโยมหรือว่าลูกหลานโอ้ยสิบอกแต่ของสูงมาเว้า สิมาพาเขาเฮ็ดไปเว้าไส ก็มีแต่คนชื่นชมเพียงแต่เขามองเห็นนิดเดียวเขาก็
อ๋อแบตเบิดพอดี แบตหมดครับท่านผู้ชมสงสัยทาง เพิ่นเป็นอีหยังก็
30 นาทีโทรเทื่อนึง
อ๋อ
ถามเพิ่นเบิ่งเลขมันเคลื่อนมันหยัง
บ่เคลื่อนเพิ่นว่าให้ตัวนี้ล่ะ
จ้า
เพิ่นให้ตัวนี้บ่ได้เคลื่อน ครับ
เอารถแมคโครถวายน้องเพชรก่อนเด้อแม่หรือจังได
เอาถวายเลยอยากจะนั่งรอแล้ว
เออนั่งทาแล้ว
โอ้ครับผม
ทาแล้วนี่
โอ้เอามาเอาเด้อน้องเพชรเด้ออันนี้พอเที่ยง
แกะออกให้เขาเล่นเลย
แกะออกให้เขาเล่น
พอเที่ยงก็ได้ซื้อมาให้ แต่ว่าคันงวดนี้ถูกเจ้าคันใหญ่ๆเลยมาให้น้องเพชร มื้อนี้เอาคันซ้ำนี่ไปซะก่อนจะไปจกอันหวยเขาเจ้าหลายเด้อมันสิฟังตาฟังเพิ่นเอาซ้ำไหนซ้ำหนึงก็พอละ นี่เด้อน้องเพชรเอ้ย
เฮ้ยยิ้มปุยๆ
น้องเพชรเอ้ยปู่เจกเอ้ยฝากให้น้องเพชรเด้อ นี่
ใส่อันนั้น ใส่สายสะพาย สร้อยสังวานสองเส้นเรียงซ้ายขวาเด้อ
สังวาน หยังใส่ขวา
สร้อยสังวานสองเส้นเรียงซ้ายขวาเพิ่นบ่ได้คือกุมารทั่วไปเด้
อ๋อน้องเพชรนั่นบอกครับ
ใช่
ใส่เบียร์สบายใส่ขวา
หัวสิอีกอ้อยอยู่นั่นดีใจหลาย
โอ้เพิ่นดีใจหลาย ดีใจหลาย ครับ
หนูจะให้พ่อหนูจะให้พ่ออยู่หั่นโอ้ยเป็นแม่นคักเนาะหักกันแฮง
เอารถจำ
ให้กระเป๋าให้เด้อจ่ายพ่อน่ะว่าดีใจแล้วว่า
พ่อแม่นำมานำกันเบิดทุกคนนี่ล่ะลูกให้เบิดทุกคนล่ะพ่อแม่ มานำกันเบิดนี่ล่ะพ่อแม่อยู่นี่นำกันเบิดนี่ล่ะ
เดี๋ยวงวด น้องเพชรจะได้งวดหน้าสิได้รถดำพร้อม
เอาคันใหญ่ๆเลยมาให้
สิได้สุดสวยๆนำ
น้องเพชรบ่อยากเป็นทหารบ่มีปืนพายพร้อมนั่น
หนูไม่เอาหนูไม่เป็นหนูจะอยู่กับหลวงตาเก็กจะซั่นว่า เป็นคนรับใช้เพิ่นเด้
จะง่ายเด้
ว่าปู่เพิ่นก็เฒ่าเนาะครับเพิ่นก็ไปมายากก็คือว่านั่นล่ะไก่น้องเพชรได้ไปดูแล
เพิ่นก็มี กุมารน้อยล่ะเพิ่นได้พยุง แล้วเฒ่าแล้วโอ้ผมขาวหนวดยาวเด้อ
ครับ
ใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าแบบยวนนั่นแหมแล้วก็เราก็ย่างก้มคนขาวผิวขาว ผู้ดีตัวล่ะ
ครับก็เอาเป็นกางเกงกับเป็นลายคือคนจีนนี่ดีแหล้วครับมาให้แต่ว่าเสื้อหาบ่มีครับก็เลยได้เป็นเสื้อขาวข้อจีนมาให้ ปู่
ดีแล้วดีแล้วเพิ่นว่าลูกหลานซื้อหยังให้ก็เอาหมดแล้วแล้วว่าเราบ่ได้ตำหนิเราบ่ได้เรื่องมากแล้วว่า
ครับ
เพิ่นว่า ส่วนมากเพิ่นสินั่งแก้เสื้อดอก
เพิ่นนั่งแก่
สูบยากอกบักไงนึง
แม่นอยู่ครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องแต่พอเที่ยงอยากให้เพิ่นเพื่อว่าเอามาไว้ให้เพิ่นให้พัดได้เปลี่ยนหาเพิ่นได้ไปงานสังสรรค์อีหยังแน่เนาะในทางเพิ่น ก็เลยอยากให้เพิ่นได้ไว้
ลูกหลานบริวารเราหลายหลายเด้อพ่อเอ้ย
ครับ
ลูกหลานบริวารเราหลายหลาย
เอาเพิ่นยังถามว่าอันพวกสูไปจักคนมันว่าคนคือหลายแต่เพิ่นว่า อีแม่เพิ่นว่าเอ้าข้อยก็มาแต่พวกซ้ำเป็น
ผู้มวนผู้มวนยิ้มหน่วยหน่วยนะ
เพิ่นสูบใบตองบ่
สูบใบตอง
มันอีหยังล่ะพันนั่นน่ะเป็นสีน้ำตาลนั่น
สีน้ำตาล พันเหมือนกันก็ยังใบตองเนาะ
หนวดเรายาวๆเด้อหนวดเรายาวๆขาวๆดอกผมก็ ขาวเข้าเราก็ขาว
ครับ
เรามีสง่าราศีเราผู้งามตัว เอาบอกก็บอกซะเจ้าผู้งามแล้วก็ผู้งาม
เออคือผู้เทือง
แล้วก็เราก็เด่นนั่นล่ะว่าซั่นเราสิ หวยลูกหลานแสดงว่าเราก็คนใหญ่เติมล่ะแล้วจงบอกลูกบอกหลานถือหวยหมดทุกตลอดเลย4งวด5งวดมันนี่ก็ถือหมดเลย แสดงว่าเราก็เป็นผู้ใหญ่คักเติบพุ่นล่ะไปเนาะเราเป็นเทพใหญ่แห่งนะเนาะ
เพิ่นอันนั้น เพิ่นตามหามาโดนแล้วหัวตะพ่อ นั่งเบิ่งมาโดนแล้วเพิ่นวาจั่งซี้ไปมึงไปมึงสิไปหาไสมึงไปเพิ่นว่า แล้วเพิ่นบอกภาษาคุณเนาะ คันคนที่เว้าจังซั่นพวกเจ้าก็สิฟังบ่ออก
แม่นอยู่ครับ
คือเอาออกมาทางภาษาอีสานเฮานี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าข้อยเว้าได้หลายภาษาเพราะว่าไหนลงมาข้อยเว้าได้หมดนาคอิหยังเขาก็เว้าภาษานาคอิหยังได้หมดนะแต่ว่าข้อยก็ว่าคนเพิ่นบ่ค่อยรู้ข้อยก็เลยอยากสื่อมาทางด้านนี้ให้
ครับ
เป็นจังไดเป็นโล่งบ่ฮู้แล้ว
<laughs> โล่งครับโล่ง
เสียงหัว
แต่ว่าแต่ความ ในจิตใจก็จะคิดอยากสร้างอยู่ดีครับบ่ว่าแต่อยู่วัดนี้ครับผมวัดอื่นอย่างผมไปผมเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างก็ได้ช่วยเหลือคือกันครับ
มันเป็นบุญอานิสงส์เจ้าโปรยทานเด้อน่ะ ชาติที่แล้วก็โปรยทานซั่นล่ะก็ไปสู่มุมเมืองหั่นล่ะ ชาติตะกี้เฮาเอิ้นสู่มุมเฮาเป็นมุมเมืองเนาะ ชาติปัจจุบันเฮาก็เอิ้นว่าอยู่ทุกวัดอยู่ทุกอำเภอทุกจังหวัดหั่นนะ
ครับผม
ก็เอิ้นบ่คือกันเนาะสมัยเก่ากับสมัยใหม่ชาติอดีตกับชาติปัจจุบันเนาะ
ครับ
ดีแล้ว ดีแล้ว ก็จั่งว่าบอกเด็กน้อยมื้อนี้ว่า กูสัมผัสพ่อใหญ่อันนี้ กูรู้สึกว่ามันแปลกๆ กูอยากเว้าว่าซั่นดอก ก็นั่งนี่ล่ะ ก็ซอยพระลูกสององค์นี่ล่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ ที่เกิดอาเพศทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้แม่นี่ขึ้นคุ้มอยู่ตลอด มาเติมพลังให้ ก็เขาก็ว่าพระนี่ห่วงเว้า กับโยมมันว่า เอ้า พวกเจ้าบ่รู้ พวกเจ้าให้พลังเพิ่นบ่เป็น เจ้าก็ไปเว้าจั่งซั้น ซั่นดอก คนเป็นร่างทรงน่ะ พ่อเอ้ย มันลำบากคือหยังนี่เด้
ครับ
แต่ผู้ใดบ่เข้าใจน่ะ โอ้ย บางเทื่อองค์แต่ละองค์มาผ่านนั่นน่ะ เลือดบ่เข้ากันก็มี อันนี้เฮาก็หน้าดำคล้ำเครียด โตแหล่โตเขียวก็มีจั่งซี้ มันก็ต้องมีเก่งกว่า ปรับธาตุปรับหยังให้ เมื่อวานก็เหลือโตนอยู่ว่าลูกถืกหนัก คนบ่เข้าใจก็ว่าซะจั่งซี้
สาธุเด้อปู่เด้อ น้องเพชรเอ้ย พ่อเทืองกลับก่อนเด้อ คันงวดนี้คันเข้าอีก พ่อเทืองจะเอาคันใหญ่ๆ มาให้น้องเพชรเลย เอาแมคโครคันใหญ่ๆ เลย
อยากกินขนมเปี๊ยะ
โอ้ อยากกินขนมเปี๊ยะ บ่ยาก บ่ยาก ขนมเปี๊ยะ
บ่ยาก บ่ยาก ขนมเปี๊ยะนั่น
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณแม่ร่างทรงครับผม
เปี๊ยะบ่ยากดอก
ค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชม หลังจากไปไหว้ปู่เจ๊กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กะตัวเลขก็น่าจะเป็นตัวที่พ่อเทืองได้ยินจากปากคุณแม่ร่างทรงล่ะครับ ว่าตัวเลขอยู่นำพ่อเทือง ส่วนตัวพ่อเทืองเองครับ จะบอกเลยครับว่าพ่อเทืองนี่ชอบ 464 กับ 50 ครับ ส่วน 234 ที่คุณแม่ร่างทรงเว้าถึงช่วงที่ปู่เจ๊กเอิ้นพ่อเทืองเข้าไปใกล้ๆ แล้วเพิ่นกระซิบบอกนั่น พ่อเทืองฟังอยู่ครับ ได้ยินอยู่ แต่ว่าได้ยินบ่ค่อยชัดเจน ตัวที่ชัดเจนก็น่าจะเป็น 464 แหละครับ ที่พ่อเทืองชื่นชอบ แล้วก็ 50 ก็ลองเอาเบิ่งครับ ท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็ลองเบิ่งครับ เพื่ออยากเอาไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ก็บ่ว่ากันครับ 234 ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอคุณพระรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครอง FC หรือว่าท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ด้า channel ทุกๆ คนนะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาชม ไม่ว่าจะลงคลิปไหนก็ผู้ชมก็ยังให้กำลังใจพ่อเทืองมาตลอดครับ คลิปนี้พ่อเทืองก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ ไปละครับ มันหมานกันสุขคนเด้อครับ